กราบสวัสดีครับญาติสนิทมิตรสหายแฟนรายการช่องอาเจก 90S เจกกวนอูผมเจกกวนอูครับผมวันนี้ผมอยู่ที่วัดลาดปลาดุกนะครับนนทบุรีของเรานี่เองนะครับแวะมาหาเพื่อนทางนี้หน่อย เดี๋ยวแวะพาเพื่อนเที่ยวนะครับ แล้วก็กราบพระที่นี่นะครับ มีหลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อโตวัดลาดปลาดุกไปกราบพระด้วยกันครับผม เข้ามาในวัดนะครับ จุดแรกนะครับ ทางวัดก็จะเตรียมดอกไม้ธูปเทียนไว้นะครับ ทางด้านนี้นะครับ นี่นะครับ เตรียมไว้ให้แล้วนะครับ ทางด้านนี้ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เข้าวัดนะครับ นี่ แล้วก็มาไหว้หลวงพ่อโตองค์แรกกันครับ อยู่ด้านนอกนะครับ จุดธูปเทียนนะครับ แล้วก็ปิดทองด้านนอกเลยนะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ ขอข้าพเจ้าและแฟนรายการช่องอาเจก 90S อาเจกกวนอูทุกคนทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คิดเงินทองมั่งมีไหลมาเทมาครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับผม นะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระด้านในโบสถ์กันครับ ขอแก้ข่าวหน่อยนะครับ ในส่วนของทางวัดนะครับ ก็จะมีจุด บูชาพระนะครับ เป็นวิหารหลวงพ่อโตนะครับ ตรงที่ผมอยู่นี่คือวิหารหลวงพ่อโตนะครับ แล้วก็เป็นโบสถ์เก่านะครับ แล้วก็จะมีวิหารหลวงพ่อเบญจภาคีนะครับ วาลีปฏิหารนะครับ แล้วก็ พระนเรศวรนะครับ มีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระด้วยกันครับ วัดลาดปลาดุกนะครับ ผม ตรงนี้นะครับ เจกเข้ามานะครับ เจกเข้ามา วนไปรอบวัดมารอบแล้วนะครับ ถ่ายพระให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวจะตัดเข้าให้ดูนะครับ เขากำลังทำพระใหญ่นะครับ เป็นหลวงพ่อโตนะครับ อยู่อีกฝั่งถนนหนึ่งของวัดนะครับ เจกถ่ายไว้ให้ดูแล้วนะครับ ใครอยากร่วมสร้างพระกับทางวัดนะครับ ก็เรียนเชิญมาที่วัดได้เลยครับ มาทำบุญที่วัดเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระในวิหารหลวงพ่อโตกันครับ เข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเป็นพระประจำวันนะครับ ผม พระประจำวันนะครับ นะครับ สาธุนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับ ฉลองต้อนรับปีใหม่กันไปเลยนะครับ งวดนี้นะครับ ผมก็อยู่หน้าวิหารหลวงพ่อโตนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ พระใหญ่ที่ผมว่านะครับ ที่ทางวัดลาดปลาดุกนะครับ ได้กำลังสร้างอยู่นะครับ ท่านใดอยากทำบุญกับทางวัดลาดปลาดุกก็เรียนเชิญมาทำบุญได้ที่วัดเลยนะครับกำลังสร้างพระเลย เดี๋ยวผมตัดไปให้ดูครับกำลังสร้างกันเลย ตัดไปครับ ภาพนี้นะครับคือภาพองค์พระใหญ่นะครับ วัดลาดปลาดุกนนทบุรีของเรานี่เองนะครับ วันนี้เจกอยู่ที่วัดลาดปลาดุกนะครับ จะพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดลาดปลาดุกกันนะครับ มากราบพระกันนะครับ กำลังสร้างพระเลยนะครับกำลังสร้างมณฑปเลยนะครับ มาร่วมกันทำบุญกับทางวัดลาดปลาดุกได้นะครับ ผม เจกพูดผิดนะครับ ผมบริเวณทางเข้าวัดก็จะเจอพระ3องค์นี้นะครับ เป็น3องค์แรกที่เราจะเจอเลยนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของวิหารหลวงพ่อเบญจภาคีนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นโบสถ์ใหม่นะครับผมโบสถ์เก่าน่าจะอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระในหลวงพ่อเบญจภาคีก่อนนะครับ บริเวณด้านในวิหารเบญจภาคีนะครับผม ก็จะมีพระนะครับ พระหลักบ้านเรานะครับหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับหลวงพ่อวัดเขาตะเคานะครับ หลายองค์นะครับหลายองค์นะครับ ก็ นี่นะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับดูไม่ชัดนะครับเป็นกระจกกั้นไว้นะครับ ตรงนี้เป็นจุดบูชาธูปเทียนของทางวัดนะครับไปครับเพื่อนอ๋ออยู่ทางด้านนี้นี่เองนะครับจุดบูชานะครับพระนเรศวรนะครับ รัชกาลที่5ของเราด้วยนะครับ อ๋อบูชากันทางด้านนี้นะครับ ด้านหลังวิหารหลวงพ่อโตนะครับก็ยังเป็นวิหารอีกหนึ่งหลังนะครับ วิหารซ้อนวิหารนะครับ นี่ อันนี้ วิหารหลวงพ่อโบสถ์เก่านะครับ ตรงนี้นะครับเขตพุทธาวาสนะครับสักการะ องค์นี้คือหลวงพ่อโบสถ์เก่านะครับหลวงพ่อพิกุลทอง ครับหลวงพ่อบัวทองนะครับ แล้วก็หลวงพ่อค้ำดวงนะครับองค์นี้แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปกราบองค์จริงกันเลยนะครับผมนี่อยู่ในนี้นะครับ ผมพามาถึงด้านหน้ากันแล้วนะครับ อยู่ด้านหลังวิหารหลวงพ่อโตเมื่อกี้นี้ที่เราเข้าไปกราบพระด้วยกันเนี่ยนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับด้านหน้าของ หลวงพ่อโบสถ์เก่านะครับผมไปกันนะครับเพื่อนๆคนตาบอดไม่ต้องถอดรองเท้านะครับขึ้นได้เลยไม่มีใครว่านะครับ ขึ้นไปเลยครับผม โอ้ด้านในเงียบสงบมากเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเดินชมทีละองค์เลยนะครับที่เขาถ่ายรูปไว้ด้านนอกนะครับว่าองค์จริงเป็นยังไงกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ องค์นี้นะครับผมองค์นี้เป็นหลวงพ่อพิกุลทองนะครับผม หลวงพ่อพิกุลทองนะครับ ผมถ่ายไม่ถนัดนะครับไม่มีช่วงถ่ายนะครับเป็นกระจกนะครับผม นะ นี่นะครับเป็นหลวงพ่อพิกุลทองนะครับแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้ทางด้านขวานะครับเป็นหลวงพ่อหนุนดวงนะครับนั่งพนมมืออยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทางซ้ายให้ดูด้วยนะครับ ทางซ้ายก็เป็นหลวงพ่อหนุนดวงเช่นเดียวกันนะครับ และองค์ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นแค่ไหนนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่มีสีดำๆนะครับ แล้วก็มีสีทองด้วยนะครับ คือหลวงพ่อในโบสถ์เก่านี่นะครับ องค์นี้นะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยเขาทำตู้กระจกครอบไว้นะครับ เป็นของเก่าของโบราณนะครับ ก็เชิญเพื่อนๆนะครับ มาดูกันเองกับตาได้เลยนะครับ ที่วัดลาดปลาดุกนะครับ ผม ก็พาลูกหลานมากราบพระด้วยกันเลยครับ มาแวะมาทำบุญด้วยกันเลยนะครับ ก็ เรียนเชิญนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ วันที่ผมว่างๆนะครับ ก่อนปีใหม่นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาทำบุญกันที่วัดลาดปลาดุกนะครับ เพราะว่าเขาสร้างพระใหญ่นะครับ ผมตัดไปให้ดูแล้วนะครับ พระองค์ใหญ่เลยนะครับ สร้าง นะครับ บุญใดจะใหญ่เท่านะครับ สร้างพระสร้างวิหารนะครับ สร้างวัดนะครับนะไม่มีแล้วนะครับนะคนละนิดคนละหน่อยก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่แล้วนะครับ เราได้สร้างพระนะครับ ครั้งหนึ่งเกิดมาเราได้ร่วมสร้างพระองค์ใหญ่โอ้โหองค์ใหญ่เลยนะครับ มาดูองค์จริงได้ที่วัดเลยนะครับ เรียนเชิญนะครับ ผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ ว่าจะไม่ถ่ายแล้วเก็บตกมาให้แล้วกันครับ เพื่อนๆท้ายคลิปนะครับ ที่นี่นะครับมีจุดบูชานะครับ บูชา เจ้าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองนะครับนะ ก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะครับ แต่หวยจะออกแล้วนะครับ ที่วัดนี้เขามีนะครับ มีแม่ตะเคียนนะครับ ลองมาขอโชคขอลาภกันได้นะครับ ก็ซื้อรัฐบาลนะครับ